กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งชื่อว่า นครอุดรปัญจาล ปกครองโดยกษัตริย์ผู้ทรงอยู่ในทศพิราชธรรม ทรงพระนามว่าท้าวอาทิตยวงศ์ พระองค์มีพระมเหสีทรงพระนามว่า จันทาเทวี ซึ่งต่อมาได้ประสูติพระโอรสพระนามว่า พระสุธน เมื่อพระกุมารเจริญวัยขึ้น ก็มีความเฉลียวฉลาดและพระรูปโฉมงดงาม ยากที่จะหาราชกุมารในแว่นแคว้นอื่นเทียบเคียงได้ ครั้งนั้นมีพญานาคราชตนหนึ่งมีนามว่า ท้าวชมพูจิตตนาคราช มีฤทธิ์อำนาจมาก สามารถนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อาณาจักรใดก็ได้ พญานาคราชเห็นพระเจ้าอาทิตยวงศ์เป็นพระราชาที่ตั้งอยู่ในทศพิราชธรรม จึงบันดาลให้เมืองปัญจานคร อุดมสมบูรณ์มีฝนตกต้องตามฤดูกาล หากแต่เมืองที่มีอาณาเขตติดต่อกับปัญจานครคือ เมืองนครมหาปัญจาละ ซึ่งปกครองโดยพระราชาที่ไม่ตั้งอยู่ในทศพิราชธรรม พระนามว่า พระเจ้านันทราช และจากการที่ปกครองด้วยการกดขี่อาณาเขตประชาราษฎร์นี้เอง จึงทำให้อาณาจักรของพระองค์ ประสบกับความแห้งแล้ง ข้าวยากหมากแพง เพื่อหนีจากความยากเย็นแสนเข็ญนี้ บรรดาประชาราษฎร์จึงพากันอพยพไปอาศัยอยู่ในเมืองปัญจานคร ทำให้พระเจ้านันทราชมีจิตริษยาพระเจ้าอาทิตยวงศ์เป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน ก็แค้นเคืองท้าวชมพูจิตนาคราชด้วย เพราะเข้าใจว่ามีใจลำเอียง ในขณะบันดาลให้ฝนฟ้าตกบนพื้นโลก กลับดลบันดาลให้ตกที่เมืองอุดรปัญจาลฝ่ายเดียว เพื่อล้างแค้นท้าวชมพูจิต พระเจ้านันทราชจึงให้ปุโรหิตออกไปรับอาสา ไปหาผู้ที่สามารถฆ่าพญานาคได้ และแล้วก็ได้พราหมณ์เฒ่าผู้ซึ่งมีมนต์วิเศษสูงกว่าพญานาคราชมาปราบพญานาค ด้วยอำนาจแห่งมนต์วิเศษของพราหมณ์ ท้าวชมพูจิตเกิดความรุ่มร้อนเหมือนถูกไฟเผา จึงต้องขึ้นจากสระแล้วแปลงกายเป็นพราหมณ์หนุ่ม เพราะรู้ตัวว่าอันตรายได้เข้ามาใกล้ตนแล้ว แม้ตัวเองจะมีฤทธิเดชแต่ก็หาต้านทานพราหมณ์เฒ่าได้ไม่ ดังนั้นจึงคิดหาทางทำลายพิธีของพราหมณ์ ผู้มีจิตคิดกำจัดตน ในขณะเดินไปมาอยู่ในป่า ท้าวชมพูจิตในร่างของพราหมณ์หนุ่ม ก็พบกับพรานป่าผู้หนึ่ง ชื่อพรานบุญกำลังออกป่าล่าสัตว์อยู่พอดี จึงเข้าไปทักทายและถามถึงบ้านเมืองของพรานผู้นั้น พรานป่าบอกว่า เขาเป็นชาวเมืองปัญจานคร ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะได้รับความอนุเคราะห์จากพญานาคราช หากมีใครคิดจะทำอันตรายแก่พญานาคราช พรานจะฆ่าบุคคลผู้นั้นเสียในทันที ท้าวชมพูจิตดีใจมากที่ได้ยินเช่นนั้น จึงแสดงตนเป็นพญานาคราช และเล่าเรื่องภัยอันใหญ่หลวงให้พรานฟัง เพื่อทำลายพิธีของพราหมณ์เฒ่าเสีย พรานบุญจึงยิงเขาตายด้วยลูกธนู พญานาคราชดีใจมากและขอบคุณพรานบุญที่ได้ช่วยเหลือเขาไว้ แล้วก็ชวนพรานบุญไปเที่ยวชมนครใต้พิภพของเขา พญานาคราชสัญญาว่าจะช่วยเหลือเมื่อใดก็ตามที่พรานบุญร้องขอแล้วก็มอบสิ่งมีค่าให้พรานบุญไปมากมาย พรานบุญจึงอำลาพญานาคราชและใช้ชีวิตอยู่อย่างสบายแต่ก็ยังชอบล่าสัตว์อยู่ วันหนึ่งในขณะที่เดินทางเข้าไปป่าลึกได้พบกับพระฤาษีตนหนึ่งชื่อกัสสปะ ผู้ซึ่งเล่าเรื่องกินรีให้เขาฟังโดยปกติหมู่กินรีจากเขาไกรราชจะบินมาลงเล่นน้ำในสระโบกขรณีทุกๆ7 วัน เมื่อพรานบุญเห็นความงามของกินรี ก็คิดจะจับนางกินรีสักนางหนึ่งไปถวายพระสุธนเพื่อเป็นของขวัญจากป่า แต่พระฤาษีก็บอกเขาว่าไม่มีหนทางจะจับนางได้ นอกจากจะได้บ่วงบาศของพญานาคราชท้าวชมพูจิตเท่านั้น เพราะนางกินรีสามารถบินได้เร็ว พรานบุญจึงเดินทางไปพบท้าวชมพูจิต เพื่อขอยืมบ่วงบาศ ความจริงแล้วพญานาคราชไม่ต้องการให้พรานบุญขอยืมบ่วงบาศเพราะจะเป็นบาปแก่ตนแต่เพราะพรานบุญเคยช่วยชีวิตตนไว้ให้พ้นภัยจากพราหมณ์เฒ่าและได้ทราบจากการใช้มนต์วิเศษของตนตรวจสอบดูก็พบว่านางกินรีที่ชื่อว่ามโนราและพระสุธนเป็นเนื้อคู่กัน พญานาคราชจึงยอมมอบให้ไป หลังจากได้บ่วงบาศจากท้าวชมพูจิตมาแล้ว พรานบุญก็สามารถจับมโนราซึ่งเป็นธิดาองค์หนึ่งในบรรดาธิดาทั้ง7คนของท้าวทุมราชได้ ท้าวทุมราชเป็นพระราชาปกครองเขาไกรราช นางมโนราซึ่งเป็นน้องสุดท้อง ไม่สามารถหนีบ่วงบาศที่พรานบุญเหวี่ยงมาคล้องได้ พรานบุญนำนางไปยังปัญจานคร และถวายพระสุธน ทันทีที่ทั้งคู่พบกัน ก็มีจิตใจรักใคร่ด้วยเคยเป็นคู่สร้างกันมาแต่ปางก่อนทั้งพระราชาและพระราชินีเองก็มีความรักเอ็นดูนาง เพราะนางมีพระสิริโฉมงดงาม และการอบรมอย่างขัตติยนารี จึงจัดพิธีอภิเษกสมรสอย่างเอิกเกริกให้ทั้งสองพระองค์ พรานบุญเองก็ได้รับรางวัลอย่างงามเช่นกัน ฝ่ายปุโรหิตโกรธมโนราเพราะเขาเองต้องการให้บุตรสาวของตนอภิเษกสมรสกับพระสุธน แต่ว่าตอนนี้มโนราได้ทำให้ความฝันของเขาสลายเสียแล้ว จึงคอยโอกาสที่จะได้แก้แค้นนาง และแล้วก็แอบไปคบคิดวางแผนกับเจ้าเมืองปัญจันตนคร ให้ยกทัพมาตีเมืองของตน และเพื่อขับไล่ผู้รุกราน ปุโรหิตจึงทูลเสนอให้พระสุธนยกกองทัพออกปกป้องพระนคร ด้วยวิธีนี้เขาก็จะได้มีโอกาสดีกำจัดมโนราออกไปเสียให้พ้นทาง คืนวันหนึ่ง พระเจ้าอาทิตยวงศ์ ทรงสุบินว่ามียักษ์ตนหนึ่งเข้ามาในพระราชวัง และพยายามจะควักเอาดวงพระทัยของพระองค์ พระองค์ก็ทรงสะดุ้งตื่นจากบรรทม ปุโรหิตเจ้าเล่ห์จึงได้โอกาสงามกำจัดมโนราออกไปเสียให้พ้นทางของบุตรสาวตนเอง เขาจึงทำนายว่าข้าศึกจะมาในพระราชวังและประหารพระองค์เสีย ประชาชนพากันเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า และเมืองหลวงก็ถูกเผาผลาญจนหมดสิ้น พระเจ้าอาทิตยวงศ์ทรงสดับดังนั้นก็ตกพระทัยจึงทรงรับสั่งให้หาทางแก้ไขโดยด่วน ปุโรหิตจึงกราบทูลว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ดวงชะตาบ้านเมืองไม่ดี จะต้องใช้สัตว์สองเท้าและสี่เท้ามาทำพิธีสังเวยบูชายัน เพื่อสะเดาะเคราะห์ บ้านเมืองจึงจะอยู่รอดปลอดภัยพระเจ้าค่ะ ในขณะเดียวกัน คนสนิทของปุโรหิตก็เข้ามากราบทูลพระราชาว่า ทัพหลวงที่พระสุธนยกไปถูกข้าศึกตีพ่ายแพ้แล้ว เพื่อเป็นการปัดเป่าลางร้าย ปุโรหิตจึงกราบทูลว่า ถ้าจะให้พิธีมีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น จำเป็นต้องใช้สัตว์กึ่งมนุษย์ กึ่งนก เช่นนางมโนรา ก็จะเป็นการบูชายัญที่ดีเยี่ยม พระราชาและพระราชินี พยายามชักชวนให้ปุโรหิตเปลี่ยนไปใช้สัตว์อื่นแทนที่จะใช้มโนรา แต่เขาก็ยังยืนกรานเช่นเดิม ทั้งสองพระองค์รู้สึกสงสารมโนราเป็นอย่างยิ่ง และทรงคาดเดาไม่ถูกว่าพระโอรสจะรู้สึกเช่นไร เมื่อกลับจากทัพแล้ว ในพิธีพระราชาทรงให้ก่อไฟตามที่ปุโรหิตเสนอ แล้วให้ทหารไปทูลเชิญนางมโนรามาเข้าพิธีบูชายัญ นางมโนราผู้น่าสงสาร ได้แต่ร่ำไห้คร่ำครวญถึงพระบิดา พระมารดาของนางและพระสุธน บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ในขณะนั้นเอง นางมโนราได้สติ และเกิดความคิดที่จะหนีจากการถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมนี้ ดังนั้น นางจึงทูลขอพระราชา ขอให้ได้รำถวายเป็นครั้งสุดท้าย เพราะนางเป็นกินรี ผู้ซึ่งรักการร่ายรำ หลังจากที่พระราชาทรงอนุญาตแล้ว นางจึงขอปีก และหางมาสวมใส่ แล้วนางก็ออกร่ายรำด้วยท่าทางอันงดงาม ท่ามกลางฝูงชนอันเนืองแน่น ในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเฝ้าดูการร่ายรำอันงดงามอยู่นั่นเอง นางมโนรา ก็ได้โอกาสหนีโดยถลาบินขึ้นสู่ท้องฟ้า และบ่ายหน้าไปยังภูเขาไกรราช ท่ามกลางความตกตะลึงของฝูงชนนั่นเอง หลังจากชนะศึกแล้ว พระสุทนก็ยกทัพกลับพระนคร แต่ก็ต้องมาพบว่าภรรยาสุดที่รักของพระองค์ไม่ได้อยู่ในพระนครอีกต่อไปแล้ว พระองค์มีความเศร้าโศกอย่างสุดซึ้ง และหลังจากทราบความจริง ก็สั่งให้ประหารชีวิตปุโรหิตเสียในข้อหาทรยศ แล้วก็ทูลลาพระบิดาและพระมารดาออกตามหานางมโนรา แม้ว่าทั้งสองพระองค์จะพยายามทัดทานประการใดก็ไม่เป็นผล พระสุทนยืนการที่จะเสด็จไป เพราะตนไม่อาจจะมีชีวิตอยู่โดยปราศจากนางมโนราได้ พระสุทนให้พรานบุญนำทางไป จนถึงสระโบกขรณี และได้เข้าไปนมัสการพระฤาษี พระฤาษีทูลให้พระองค์ทราบว่านางมโนราได้แวะมาหาตนและได้สั่งไว้ว่า หากพระองค์เดินทางออกตามหานาง ก็ให้ล้มเลิกเสีย เพราะว่าหนทางลำบากมากและอันตราย แล้วพระฤาษีก็มอบผ้ากำพลกับแหวนให้พระสุทนไปตามที่นางมโนราขอร้องไว้ เมื่อได้เห็นของสองสิ่ง พระสุทนถึงกับร่ำไห้ พระฤาษีรู้สึกสงสารพระสุทน และบอกพระองค์ว่านี่เป็นผลบุญกรรมแห่งอดีตชาติ จึงทำให้ทั้งคู่ต้องพลัดพรากจากกัน แล้วก็มอบผลยาวิเศษให้พร้อมกับชี้ทางพระสุทน พระสุทนออกเดินทางเพียงลำพัง โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือของพรานบุญ ผ่านป่าทึบ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถจะผ่านไปได้ มีผลไม้มากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพิษ ด้วยความช่วยเหลือของลูกลิง พระสุทนก็จะเสวยผลไม้ที่ลูกลิงกินได้เท่านั้น เมื่อมาถึงป่าหวาย ซึ่งไม่สามารถจะผ่านไปได้ เพราะล้วนแต่มีหนามพิษ พระสุทนจึงใช้ผ้ากำพลห่มแล้วนอนนิ่งๆ ขณะนั้น นกหัสดีลิง เข้าใจว่าพระสุทนเป็นอาหาร จึงคาบพระองค์ไปไว้ในรังบนยอดไม้ ก่อนที่จะบ่ายหน้าไปหาอาหารเพิ่มอีก พระสุทนได้โอกาสหนี แต่ก็หวั่นพระทัยว่าจะมีอะไรรออยู่เบื้องหน้าอีก หลังจากเดินทางมาพักหนึ่ง ก็ไม่สามารถจะไปต่อได้อีก เพราะมีภูเขายนต์สองลูกเคลื่อนเข้ากระทบกันตลอดเวลา โดยไม่เปิดช่องว่างให้พระองค์ข้ามไปอีกทางหนึ่งได้ แต่หลังจากร่ายมนต์ที่พระฤาษีให้ พระองค์ก็สามารถข้ามไปโดยง่าย จากนั้นพระองค์ก็เดินทางมาถึงอีกป่าหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยพืชและสัตว์มีพิษ พระองค์จึงใช้ยาผงวิเศษชโลมกาย เมื่อผ่านป่าพิษแล้ว ก็มาพบที่อยู่ของนกยักษ์ พระองค์แอบอยู่ในโพรงไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และรอเวลาค่ำ คืนนั้น นกผัวเมียคู่หนึ่งคุยกันถึงเรื่องการได้รับเชิญให้ไปร่วมพิธีล้างกลิ่นสาบมนุษย์ให้นางมโนรา ซึ่งจะมีขึ้นในวันรุ่งขึ้น พิธีนี้ จัดให้มีขึ้นหลังจากมโนรากลับบ้านเมืองครบ7 ปี 7 เดือน 7 วัน หลังจากได้ยินนกทั้งคู่สนทนากัน พระสุทนก็ปีนขึ้นไปในรังนก และซ่อนตัวอยู่ในขนนกตัวหนึ่ง โดยรอเวลาให้นกไปยังภูเขาไกรลาด ครั้นนกมาถึงสวนก็เกาะบนต้นไม้ พระสุทนจึงเร้นกายออกจากขนนกแล้วซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ พระองค์เห็นเหล่านางกินรีกำลังนำน้ำจากสระอโนดาตเพื่อไปส่งน้ำ นางมโนราจึงแอบเอาแหวนใส่ลงในหม้อน้ำ ขณะทรงน้ำนางมโนราเห็นแหวนก็จำได้ นางก็รู้ทันทีว่า พระสุทนได้มาถึงเขาไกรลาดแล้ว นางมีความยินดียิ่งนักและออกตามหาพระองค์ ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้พบกัน มโนราพาพระสุทนเข้ามายังปราสาทของนาง ท้าวทุมราชทรงทราบข่าวและทรงเห็นใจที่พระสุทนมีความรักนางมโนราอย่างมาก มิฉะนั้นก็คงจะไม่เดินทางมาไกลท่ามกลางอันตรายนานับประการ พระองค์คิดว่า เจ้าชายหนุ่มผู้นี้ จะต้องมีความเป็นอัจฉริยะและความสามารถเป็นพิเศษแต่ถึงกระนั้น พระองค์ก็ต้องทดสอบความรักที่พระสุทนมีต่อธิดาของพระองค์ ครั้นถึงวันทดสอบ ท้าวทุมราชรับสั่งให้นางกินรีพี่น้องทั้งเจ็ดซึ่งมีรูปร่างสิริโฉมงดงามและคล้ายคลึงกันมากออกร่ายรำให้พระสุทนหาตัวนางมโนรา พระสุทนเองรู้สึกหนักใจมากเพราะทั้งหมดดูคล้ายคลึงกัน เพื่อให้ความรักของพระองค์สมหวัง พระอินทร์จึงลงมาช่วยโดยการกระซิบบอกว่า ถ้านางใดมีแมลงวันทองบินมาจับที่ใบหน้า นางนั้นคือพระชายาของพระองค์ พระสุทนยินดียิ่งนัก และมองเห็นแมลงวันสีทองเกาะอยู่บนใบหน้าของมโนราจึงรีบดึงพระกรของนางมาทันที พระราชาและทุกๆคนต่างก็มีความยินดียิ่งนักที่ได้เห็นทั้งคู่สวมกอดกัน พิธีอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่จึงจัดให้ทั้งสองพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองพระองค์ก็ได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ต้องพลัดพรากจากกันไปนาน หลังจัดพิธีอภิเษกสมรสแล้ว พระสุธนก็ทูลขอพระราชานุญาตจากท้าวทุมราช ให้พระองค์และนางมโนรา กลับไปเยี่ยมบ้านเมืองของพระองค์ ท้าวทุมราชทรงอนุญาตและร่วมเสด็จไปยังเมืองปัญจานครด้วย ท้าวทุมราชได้พบกับพระบิดาของพระสุธน กษัตริย์ทั้งสองทรงแลกเปลี่ยนของขวัญและร่วมเป็นพระสหายกันแต่บัดนั้น หลังจากประทับอยู่ในพระราชวัง7 วันแล้ว ท้าวทุมราชลาธิดาของพระองค์และทุกๆคนเดินทางกลับพระนครของพระองค์ ภายหลัง พระสุธนได้ขึ้นครองราชย์และใช้ชีวิตร่วมกับนางมโนรา จนกระทั่งวาระสุดท้ายแห่งพระชนชีพของพระองค์